สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะฮะพบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางนะครับแล้วก็ยังสามารถรับชมสดๆทางสื่อออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที เซ็นทรัล ดอท คอม Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางอยู่ไหนก็รับชมได้นะฮะขอให้มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ยังสามารถรับชมแล้วก็ติดตามข่าวสารรายการของเรานะครับผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook TikTok YouTube คนคุยข่าวนะครับคุยหลังข่าวทุกช่องทางเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนะฮะวันนี้ก็อย่างที่หลายคนทราบล่ะนะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนจริงๆแล้ววันสองวันเนี่ยก็ยังดีหน่อยมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะไม่อากาศ เย็นลงหน่อยว่างั้นเถอะแต่ว่าก่อนหน้านี้โอ้โหเนี่ยร้อนจริงๆนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็ ตอนนี้แบบมีดัชนีความร้อนนะ Heat Index เข้ามาอีกนะทำให้เราโอ้โห แล้วก็หลายต่อหลายเคสหลายกรณีเนี่ยก็มีการเสียชีวิตจากเรื่องความร้อนนี่แหละ Heat Stroke บ้างอะไรต่างๆรวมถึงเป็นประจำนะฮะเวลาหน้าร้อนเนี่ยโรคภัยต่างๆมันก็จะมีตามมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มาในช่วงฤดูร้อนนี่แหละนะครับกับท่านนาย แพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยนะฮะนายแพทย์ชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยที่หกนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะฮะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะวันนี้ก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะฮะที่มากับช่วงหน้าร้อนนี่แหละว่าเวลาเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเราต้องระวังโรคอะไรเป็นพิเศษครับคุณหมอครับ
ค่ะ ในเรื่องของพอดีไม่ค่อยได้ยินเสียงชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของโรคหน้าร้อนอ่ะนะคะ ก็จะมีเรื่องของโรคติดต่อนะคะ ทางเดินอาหารและน้ำซึ่งก็เป็นโรคติดต่อที่ที่สำคัญที่เกิดในช่วงหน้าร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องเอ่อภัยที่เกิดจากเอ่อภัยสุขภาพนะคะ ที่เกิดจากช่วงที่อากาศร้อนจัดนะคะ ก็เช่นโรคลมแดดหรือว่าสโตรกที่เราได้ยินข่าวกันมานะคะเอ่อกลุ่มที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็จะเกิดได้บ่อยในช่วงนี้ค่ะ ปัญหาพวกหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการบาดเจ็บเสียชีวิตจากการจมจมน้ำโดยเฉพาะเด็กๆค่ะ
โอ้ยคุณหมอได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับตอนนี้ชัดเจนไหมฮะ
ได้ยินไม่ค่อยชัดมากค่ะแต่ว่า พอได้อยู่ค่ะ
เหรอฮะต้องต้องต้องเพิ่มเสียงที่ระบบสักนิดนึงนะฮะอ่าจะได้ได้โต้ตอบกันได้อ่าอินอินโฟเมื่อสักครู่ขึ้นมาอีกครั้งนะฮะก็คุณหมอบอกว่าโรคที่นะครับมากับช่วงหน้าร้อนนี่ก็แน่นอนนะโรคทางเดินอาหารน้ำ
ไม่ค่อยได้ยินแล้วอะค่ะ
ได้ยินไหมครับ คุณหมอได้ยินไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะต้องประสานคุณหมออีกรอบนะฮะอ่า เพราะว่าจะได้โต้ตอบกันได้นะ <laughs> ระบบวิดีโอคอลนะครับก็อย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่แหละนะครับท่านผู้ชมครับหน้าร้อนเนี่ยโรคที่ต้องระวังคือทางเดินอาหารกับน้ำนะอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของท้องร่วงอะไรต่างๆนี้ฮะลมแดด heat stroke นะครับโอ้โหนี่ต้องระวังเลยนะตอนนี้หลายคนกังวลเหมือนกันนะเพราะว่าก็มีหลายกรณีมีการเสียชีวิตจาก heat stroke โรคลมแดดนี่แหละแล้วก็เวลาอาการมันกำเริบเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรง โอกาสเสียชีวิตสูงด้วยโรคพิษสุนัขบ้านี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะท่านผู้ชมครับว่านะพอช่วงหน้าร้อนจริงๆแล้วเนี่ยสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยครับได้ตลอดทั้งปีนะแต่จะมาเยอะหน่อยคือช่วงหน้าร้อนนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาก็จะรณรงค์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาคือปัญหาหมอกควันแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาอีกครั้งนะครับกับแพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยนะครับสวัสดีครับคุณหมออีกครั้งนะฮะคุณหมอครับ
ค่ะค่ะได้ยินชัดเจนขึ้นค่ะ
อ่าอ่าชัดเจนแล้วนะฮะโอเคเมื่อสักครู่โรคที่นะครับต้องระมัดระวังในช่วงหน้าร้อนแล้วแล้วกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังเป็นพิเศษล่ะครับคุณหมอมีกลุ่มไหนบ้างครับ
ค่ะ กลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะก็กลุ่มที่มีความบอบบางนะคะเช่นเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะที่ต่ำกว่าอายุสามถึงห้าปีนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุค่ะกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะคะเช่นเป็นโรคหัวใจโรคความดันอยู่แล้วอย่างนี้นะคะกลุ่มที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ค่ะกลุ่มที่มีเรื่องของอ้วน แล้วก็กลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเช่นชอบดื่มสุราหรือว่าแอลกอฮอล์เยอะๆอย่างนี้นะคะแล้วก็คนที่ทำงานกลางแจ้งค่ะ
อืม อ๋อ
คนที่ดื่มเนาะดื่มน้ำน้อยไปออกกำลังกายในช่วงที่อากาศร้อนมากๆอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มที่พักผ่อนน้อยกลุ่มเนี้ยเขาจะทำให้เขาเสียน้ำมากกว่าปกติก็จะได้รับอันตรายจากภาวะที่อากาศที่มันร้อนมากขึ้นค่ะ
อืม อ๋อ อ่าตรงนี้น่าสนใจคือคนที่พักผ่อนน้อยนี่ก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเอ่อสภาพสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มันก็อาจจะทำให้เราทนต่อสิ่งต่างๆได้น้อยทั้งในเรื่องของการติดเชื้อทั้งในเรื่องสภาพอากาศที่มันร้อนอะค่ะมันก็ทำให้ร่างกายเราปรับตัวได้ค่อนข้างน้อยค่ะ
อืม อืม อ่านะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรวมถึงคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอันนี้ร่างกายก็อาจจะขาดน้ำนะยิ่งเจอร้อนๆก็ยิ่งจะรุนแรงมากขึ้นใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืมได้ยินไม่ค่อยชัดเจนค่ะขอคำถามใหม่อีกทีได้ไหมคะ
อ่ะนั้น ไปเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำเลยกันครับคุณหมอครับว่ามีมีโรคอะไรบ้างครับ
ในส่วนของโรคติดต่อใช่ไหมคะทางเดินอาหารนะคะส่วนของโรคติดต่อทางเดินอาหารนะคะที่เราเจอบ่อยๆนะคะก็จะเป็นเรื่องโรคอาหารเป็นพิษอาหารเป็นพิษเนี่ยเราเจอบ่อยมากก็เกิดจากการที่เรากินอาหาร
ครับ
ที่มันปนเปื้อนเชื้อหรือว่าสารพิษเข้าไปนะคะก็จะมีอาการเหมือนคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องกลุ่มนี้มันจะถ่ายเป็นน้ำเลยอาจจะมีไข้ร่วมด้วยนะคะกลุ่มที่สองที่เจอไม่ค่อยบ่อยมากแต่ว่าค่อนข้างรุนแรงนะคะก็คือเรื่องของอหิวาตกโรคอหิวาตกโรคเนี่ยก็คือได้รับตัวเชื้ออหิวาเข้ามากลุ่มเนี้ยถ้าเราสังเกตเนี่ยจะพบว่าเขาจะถ่ายเหลวเป็นน้ำค่อนข้างมากสีเหมือนสีขุ่นๆเหมือนน้ำซาวข้าวเลยค่ะกลุ่มนี้ถ่ายเยอะมากถ่ายจนกระทั่งเอ่อ ความดันตกช็อกไปได้เลย แล้วก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนนิดหน่อยกลุ่มนี้ถ้าเห็นเนี่ยตาโหลเลยค่ะนะคะ อีกกลุ่มนึงก็คือโรคอุจจาระร่วงที่เกิดจากเชื้อไวรัสหรือว่าพวกแบคทีเรีย กลุ่มนี้อาจจะถ่ายเป็นน้ำก็ได้หรือว่าถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดมีอาการปวดบิดอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มนี้อาจจะมีไข้หรือไม่มีไข้ก็ได้นะคะ กลุ่มที่สี่เป็นเรื่องของโรคบิดอ๋อโรคบิดเนี่ยหรือว่าไข้ไทฟอยด์กลุ่มนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ จะมีอาการเหมือนไข้ไข้ร้อนตัวร้อนจัดเลยสูงลอยเลยตัวสูงลอยหมายความว่าไข้ไม่ลงเลย จะปวดหัวปวดตามตัวมาก กลุ่มนี้อาจจะมีผื่นมีถ่ายเหลวนะคะกลุ่มสุดท้ายเป็นเรื่องของไวรัสตับอักเสบ A และ E กลุ่มนี้เนี่ยไวรัสตับอักเสบเนี่ยมันก็ปนเปื้อนมาในอาหารได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดกับเอ่อกลุ่มอื่นเอ่อตัว A กับ E เนี่ยมันจะมาทางอาหารนะคะ กลุ่ม B กลุ่ม C จะที่เราเคยได้ยินเนี่ยกลุ่มเนี้ยติดต่อทางเลือดนะคะค่ะกลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีไข้เท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะได้รับเชื้อมา แต่ว่าอยู่ๆไปอาจจะมีปัญหาเรื่องตาเหลือกตัวเหลืองนะคะ ก็มาตรวจเจอทีหลังก็คือเป็นไวรัสตับอักเสบ A ค่ะ
ครับ โรคไม่ว่าจะอาหารเป็นพิษท้องเสียท้องร่วงอหิวาตกโรคเนี่ยวิธีการป้องกันล่ะครับคุณหมอ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมครับ คุณหมอได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้ยินนะคะถามอีกทีได้ค่ะ
โรคเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษอหิวาตกโรคอุจจาระร่วงเนี่ยที่มากับหน้าร้อนวิธีการป้องกันล่ะฮะ
ค่ะการป้องกันใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าค่ะใน <laughs> ค่ะในเรื่องของการป้องกันนะก็คือกลุ่มเนี้ยเนื่องจากว่ามันมันเกิดจากเอ่อส่วนใหญ่มันเกิดจากการปนเปื้อนที่มาจากของอาหารเพราะฉะนั้นในส่วนของการป้องกันก็คือต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดให้มากอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะเป็นคำสโลแกนง่ายๆกินร้อนก็หมายความว่ากินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าอาหารที่เอาออกมาเกินสองชั่วโมงเงี้ยค่ะก็ควรจะต้องอุ่นก่อนนะคะ ล้างมือล้างมือบ่อยๆค่ะโดยเฉพาะทั้งช่วงที่ก่อนทานอาหารนะคะหรือว่าถ้าเราไปจับอะไรที่ที่มันปนเปื้อนเชื้อได้เช่นประตูลูกบิดอะไรพวกนี้ค่ะหรือไปเข้าห้องน้ำมาอย่างเงี้ยควรจะล้างมือก่อนนะคะช้อนกลางถ้าเรามีช้อนกลางส่วนตัวก็จะช่วยลดการสัมผัสเชื้อจากคนอื่นได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เชื้อพวกนี้ก็มาจากการการที่เราไปได้รับเชื้อคนเพื่อนค่ะอาจจะจากมือผู้ประกอบการคนทำอาหารหรือว่าจากตัวเราเองที่อาจจะหยิบผักผลไม้เข้าปากเนี้ยค่ะเชื้อมันก็เข้าไปด้วยค่ะทีนี้ในส่วนของอาหารเนี่ยเราก็ควรจะเน้นไปซื้ออาหารที่ที่ได้รับมาตรฐานนะคะมีความสะอาดดูจากเอ่อสิ่งสังเกตภายนอกด้วยว่ามันมีสีมีกลิ่นอะไรที่เปลี่ยนหรือเปล่าค่ะตัวน้ำเนี้ยเราก็ต้องดูน้ำที่มันใสไม่มีตะกอนนะคะอย่างน้ำแข็งเนี่ยจะเจอท้องเสียได้บ่อยเหมือนกันในระยะหลังๆก็ขอให้กินน้ำแข็งที่มันเป็นน้ำแข็งที่ผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานแล้วก็ใส่อยู่ในซองเรียบร้อยนะคะค่ะ
ครับอ่านอกเหนือจากนี้แล้วฮะภัยสุขภาพที่มาจากหน้าร้อนมีอะไรอีกบ้างครับอาการเจ็บป่วยอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับคุณหมอ
อืมไม่ได้ยินนะคะถามอีกทีได้ไหมคะไม่ได้ยินเลย
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคฮีทสโตรกเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมครับ ได้ยินไหมฮะ
อืมไม่ได้ยินค่ะ
อ่าไม่ได้ยินงั้นเดี๋ยวต้องประสานประสานก่อนนะนะฮะอ่านะครับ ติดต่อใหม่ดีกว่านะฮะ โอเคนะเพราะว่า คงจะมีปัญหานะฮะ <laughs> ระบบช่วงนี้นะครับพายุฤดูร้อนเข้า <laughs> นะครับอ่าเมื่อสักครู่คุณหมอก็บอกไปแล้วล่ะนะครับโรคลมร้อน นะครับแล้วก็ ย้อนกลับมานิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเดินอาหารแล้วก็น้ำเนี่ยนะครับ อาหารเป็นพิษอหิวาตกโรคอุจจาระร่วงโรคบิดนะครับแล้วก็ไวรัสตับอักเสบ เอ บี เนี่ยนะครับ เอ อี เนี่ยนะต้องระมัดระวังก็อย่างที่ทราบหน้าร้อนจริงๆแล้วคือเรื่องของอาหารแหละอาหารมันจะเสียได้ง่ายนะครับเอ่อแล้วก็ถ้าทานไปเนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่จะมีโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและน้ำเนี่ยได้นี่คือเรื่องของสุขภาพนะอันนี้คือที่เรารู้เลยล่ะว่าพอหน้าร้อนอาหารมันจะเสียมันจะบูด นะครับเน่าเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอาหารเนี่ยต้องทานเนี่ยมันปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็ยึดหลักกินร้อนช้อนกลางส่วนตัวด้วยนะ <laughs> แล้วก็ล้างมืออาจจะได้ป้องกันได้นี่คือส่วนโรคภัยไข้เจ็บก่อนนะที่จะมากับช่วงหน้าร้อนนะครับซึ่ง นะครับหลักสำคัญเลยนะฮะคุณหมอบอกไปแล้วเมื่อสักครู่ ว่าคนที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงนะครับในช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือเรื่องการพักผ่อนอย่างเพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆนะ หลายคนนี่นึกว่าเอ๊ะนะครับร่างกายแข็งแรง นะครับสุขภาพแข็งแรงแต่ที่ไหนได้พักผ่อนก็น้อยนะครับดื่มน้ำก็ไม่ค่อยจะเพียงพอเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เวลาเจออากาศร้อนๆแดดร้อนๆเนี่ยโอกาสนะที่จะนะครับน็อกช็อกเจ็บป่วยเนี่ยก็มากกว่าปกตินะครับอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวแหละช่วงนี้บางส่วนนะครับเจอเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บฮีทสโตรกเงี้ยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะฮะที่คุณหมอย้ำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตจากการจมน้ำต้องเรียนท่านผู้ชมนะอันนี้เนี่ยย้ำเลยว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยของเราปีๆเนี่ยมีเด็กเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยปีละพันกว่าคน เฉลี่ยวันละประมาณ สามสี่ คนนะครับและส่วนใหญ่จะมาเสียชีวิตในช่วงหน้าร้อนก็คือช่วงปิดเทอม นะครับภาครัฐเขาก็เลยพยายามรณรงค์ให้เด็กนั้นเอาตัวรอดได้เวลาจมน้ำแรงนะครับตะโกนโยนอะไรก็แล้วแต่นี่แหละนะครับผู้ปกครองนี่สำคัญที่สุดนะ แล้วก็จากข้อมูลเนี่ยท่านผู้ชมครับว่าส่วนใหญ่เด็กที่จมน้ำเสียชีวิตเนี่ยว่ายน้ำเป็นนะ ว่ายน้ำเป็นแต่ว่า ไม่มีทักษะในการเอาชีวิตรอดเวลาที่เกิดตกใจขึ้นมาหรือเห็นเพื่อนนะจมน้ำแล้วกระโดดลงไปช่วยนี่แหละนะครับ <laughs> กลับมาอีกครั้งกับคุณหมอนะฮะไม่รู้ว่าสัญญาณจะเป็นไงนะครับคุณหมอครับได้ยินชัดไหมครับ
ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
สรุปเป็นที่ระบบเนาะคุณหมอเนาะ <laughs> ครับ อ่ะนะภัยสุขภาพจากหน้าร้อนมีอะไรบ้างครับนอกเหนือจากโรคเกี่ยวทางเดินอาหารและน้ำแล้วนะครับต้องระมัดระวังอะไรครับคุณหมอครับ
เอ่อ ไม่ค่อยได้ยินอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่อง Heat Stroke ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ได้ยินแว่วๆค่ะ ในในเรื่องของ Heat Stroke นะคะ Heat Stroke เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดจากลมลมอากาศที่มันร้อนเกินไป
ครับ
ถ้าสมมุติอากาศมันร้อน ค่ะ มัน อย่างถ้าเกิดอุณหภูมิภายนอกเงี้ยค่ะ มันเกิน สามสิบสี่ องศาเงี้ย มันก็จะเริ่มเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราร้อนมากแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันเกินขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาเงี้ย ร่างกายของเราอะค่ะ สมองเราบางทีมันจะเริ่ม เริ่ม เริ่มไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ มันไม่รับรู้เรื่องความร้อน มันก็จะไม่ปรับให้ตัวเราอะระบายเหงื่อให้ตัวเราเย็นลงอะค่ะ งั้นกลุ่มเนี้ยก็จะมีอาการว่าร้อนหน้าแดงตัวแดงจัด หมดสติสับสนมึนงง แต่ว่าเหงื่อไม่ออก ค่ะ งั้น ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยก็ควรจะต้องดูแลนะคะ คือหมายถึงว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาสับสนมึนงงสลบไปเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะ ตัวแดงจัดไม่มีเหงื่อเลย ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ควรจะพาเข้าร่มหรือที่มีอากาศเย็นนะคะ ให้ให้นอนราบยกเท้าขึ้นสูงนะคะ เพื่อให้เลือดมันเข้าหัวใจได้เร็วขึ้น เอ่อเอาเสื้อผ้าที่หนาๆออกไปบ้างนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นเนี่ยเช็ดตัวนะคะ หาพัดลมเป่าให้อยู่ในที่ที่มันระบายอากาศได้ดี โดยเฉพาะจุดที่เป็นคอ รักแร้ขาหนีบนะคะพวกนี้จะเป็นจุดที่มันจะต้องใช้ในการระบายความร้อนค่ะถ้าเกิดว่าเขาหมดสติแล้วก็คือป้องกันไม่ให้เขา สำลักนะคะก็คือให้ให้จับหน้าตะแคงแล้วก็ให้เรียกรถโรงพยาบาลนะคะโดยเร็วที่สุดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่เป็นเรื่องฉุกเฉินที่ต้องรีบรีบรักษาแล้วอะค่ะ
ครับ ครับนอกเหนือจากโรคลมร้อนมีอะไรไหมครับคุณหมอครับ หมอได้ยินไหมครับ
อืมไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ครับครับ นอกเหนือจากโรคลมร้อนแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องอื่นไหมครับหมอกควันหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ครับคุณหมอครับ ไม่ได้ยินอ่าน่าจะ
ยินเลย คือ
น่าจะต้องตัดก่อนนะฮะตัดก่อนนะครับอ่าตัดออกไปก่อน
ไม่ได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
อ่าโอเคครับ ครับอ่าภาษาใหม่ก็วันนี้น่าจะมีปัญหานะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะขึ้น info มาเลยก็ได้นะครับขึ้น info มาเลยก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับอ่าจริงๆคุณหมอนะครับนอกเหนือจาก เรื่องของ นะครับโรคลมร้อนนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องของหมอกควันนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่จะมากับช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับเพราะเรื่องอากาศที่อบอ้าวนะครับ นี่เนี่ยฮะ ซึ่งจริงแล้วนะครับเรื่องของ หมอกควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เรื่องหน้าร้อนนี้วิธีการป้องกันนะฮะที่คุณหมอแนะนำก็คือเรื่องการสวมหน้ากากป้องกันนะ สำหรับหน้ากากที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นี่ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ นะครับบางพื้นที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟป่านะครับ ไฟป่านี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่า อย่าอย่านึกว่าไฟป่านี้เกิดจากธรรมชาตินะครับเพราะว่า ร้อยละเก้าสิบนะครับเกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากคนที่เข้าไปหาของป่า ก็เลยเผาป่าเพื่อเปิดทาง เผาป่าเพื่อเพื่อไล่แมลงไล่มดเพื่อจะไปเอารังมดแดงเนี่ยครับนี่นี่คือสาเหตุหลักเลยนะฮะของเผาป่าเนี่ยนะครับส่วนในเมืองก็คือเรื่องของควันจากท่อไอเสียเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับอีกหนึ่งโรคที่ต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของเด็กจมน้ำนะฮะไปกันที่เด็กจมน้ำเลยนะครับ เนี่ยฮะเรื่องของเด็กจมน้ำนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ต้องระมัดระวังบุตรหลานอย่านึกว่าลูกหลานเนี่ยว่ายน้ำเป็นแล้วจะปลอดภัยนะฮะอันนี้ ย้ำว่าตัวเลขเนี่ยเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตส่วนหนึ่งก็คือเด็กที่นะครับว่ายน้ำเป็นนะแล้วก็นี่แหละครับการจมน้ำเสียชีวิตนั้นเป็นอันดับสาเหตุอันดับต้นๆของเด็กไทยนะที่เสียชีวิตดูเลยครับปี ห้าสี่ถึงหกสาม เนี่ยมีเด็กไทยจมน้ำเสียชีวิตถึงกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายเห็นไหมฮะเยอะมาก นะช่วงหลังเฉลี่ยปีละประมาณเจ็ดร้อยคนเดิมนี่เป็นพันนะก็คือเฉลี่ยวันละสองรายเห็นไหมครับนี่ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคเลยนะครับและจมน้ำมากที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนเพราะว่าปิดเทอมนะครับมีนาถึงพฤษภาคม เพราะฉะนั้นนะครับผู้ปกครองเนี่ยต้องย้ำเลยนะ นะครับลูกหลานเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปแล้วเออเขาไปนะครับเล่นน้ำไปว่ายน้ำอะไรหรือเปล่าเนี่ย ต้องฝึกทักษะในการเอาชีวิตรอดในการช่วยคนอื่นให้เป็นเล่นน้ำให้ปลอดภัยตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับสอนให้เด็กรู้นะฮะว่าเวลาจมน้ำแล้วต้องทำอย่างไร อ่าครับเข้ามาอีกครั้งนะฮะ ติดติดต่อคุณหมอใช่ไหมครับ <laughs> คุณหมอได้ยินผมไหมครับเนี่ย
ได้ยินบ้างค่ะ
อ่าอ่าผมให้คุณหมอสรุปเลยแล้วกันนะครับถึงการดูแลตนเองของประชาชนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้จะได้ห่างไกลโรคเชิญเลยครับ
ค่ะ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 ก็อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ สัญญาณน่าจะมีปัญหาโอเคก็คือส่วนของโรคที่มากับหน้าร้อนนะคะส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากการที่มันมีการติดเชื้อจากสารจากอาหารที่มันไม่ไม่สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องความสะอาดของอาหารค่ะเอ่อควรจะกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะอย่างน้อยอุณหภูมิก็
อ่าเชิญเลยครับ
เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะปลอดภัยจะสามารถกำจัดเชื้อได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานเกินสองชั่วโมงให้มาอุ่นอีกครั้งนะคะอย่าลืมใช้ช้อนกลางอย่าลืมล้างมือค่ะในส่วนของช่วงหน้าร้อนที่เกิดจากอุณหภูมิที่สูงมากๆเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะถึงแม้ว่าไม่หิวก็ควรจะดื่มนะคะบางทีถ้ารอให้กระหายก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ทันนะคะแล้วก็ส่วนของคนที่จะชอบดื่มในส่วนของชากาแฟแอลคาเฟอีนทั้งหลายแหละแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงพวกนี้มันจะทำให้เรายิ่งขาดน้ำมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะลดการกินพวกนี้ลงหรือว่าดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะส่วนที่ควรทานเช่นผักผลไม้ค่ะเพราะว่ามันมีน้ำมีเกลือแร่ที่ค่อนข้างสูงจะได้ประโยชน์มากกว่ายกเว้นแต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะคะถ้าหากว่าเป็นโรคไตวายโรคหัวใจอันนี้ควรจะต้องรับประทานน้ำหรือตามที่แพทย์กำหนดนะคะค่ะก็เอ่อเรื่องเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของ พี เอ็ม นะคะที่ที่เราได้เคยคุยกันไปบ้างแล้วนะคะตอนนี้ก็อย่าลืมใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะคะเรื่องของเด็กที่จมน้ำค่ะถ้าหากว่าเด็กเล็กเนี่ยจะชอบหนีไปว่ายน้ำนะคะถึงไปเล่นน้ำก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยค่ะดูว่าเอ่อให้มีให้อยู่ในสายตาตลอดเวลานะคะอันนี้คือการป้องกันที่ดีที่สุดอันที่สองก็คือสอนเลยค่ะว่าเขาต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะถ้าเกิดเขาพบเห็นคนจมน้ำเนี่ยเขาต้องทำยังไงนะคะสอนให้เด็กว่ายเด็กโตแล้วสอนให้ว่ายน้ำเลยค่ะถ้าเกิดยังเป็นเด็กเล็กอยู่ก็ไม่ควรให้ลงเล่นโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แพทย์หญิงสุนีเชื้อสุวรรณชัยนะครับนายแพทย์ชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยที่หกชลบุรีนะเกี่ยวกับเรื่องของรู้เท่าทันโรคหน้าร้อนอย่างที่คุณหมอบอกแหละก็ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับปรุงสุกใหม่กินของร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัวแล้วก็หมั่นล้างมืออันนี้จะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเชื้อโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารได้นะแล้วก็การดูแลสุขภาพก็คือดื่มน้ำบ่อยๆพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ห่างไกลเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเวลาที่ไปเจออากาศร้อนจัดมันจะทำให้ร่างกายเสียน้ำเยอะขึ้นจะเสี่ยงต่อการเจ็บไข้ได้ป่วยอาการช็อกต่างๆได้นะครับแล้วก็เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นนี่ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันแล้วก็รู้เท่าทันโรคที่มากับช่วงหน้าร้อนได้นะครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกับรายการคุยหลังข่าวนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางแล้วก็รับชมย้อนหลังทางสื่อออนไลน์ของเราทุกช่องทางนะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับผมคณากรประกอบชัยชนะพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ